สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ ทักทายกับ เอฟ ซี ยามเช้านะครับ ทุกวันนะพี่น้อง คือวันนี้นะพี่น้องก็ เปลี่ยนมุมหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับที่ เอฟ ซี เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกผักตบชวาเน่านะครับ หรือว่า พวกหญ้าพวกจอกพวกแหนที่ เฮาหื้อตามคลองนะครับขึ้นมานะครับ ก็มาหมักพี่น้อง มาหมักแล้วทีนี้ก็จะเป็น ส่วนผสมนะครับในการทำดินปลูกนะครับ เพื่อ มาปรุงดินจำหน่ายให้ลูกค้าต่อไปนะครับ ดินผมก็ง่ายๆพี่น้อง ก็คล้ายๆกับปรับปรุงโครงสร้างของดินน่ะนะครับ คือก็จะมีดินนะครับ มีอินทรีย์วัตถุ และก็จุลินทรีย์แค่นั้นนะครับ ที่ผมทำนะครับ ไม่ได้ มีขั้นตอนอะไรที่มันซับซ้อนยุ่งยากนะครับทำแบบธรรมชาติพี่น้อง คือดินเนี่ยต้องการความโปร่ง ต้องการอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุก็คือจะเป็นอาหารนะครับ อาหารของพืช ของอาหารอาหารของต้นไม้นะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ก็จะเป็นตัวย่อยพี่น้อง ตัวย่อยที่ไปย่อยอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดิน แล้วก็พืชก็จะมากินอาอาหารสีหรือว่าขี้ของจุลินทรีย์ที่นึงนะครับ อันนี้ก็เล่าแบบคร่าวๆเนาะ คือผมก็รู้ซ้ำที่เล่าแหละพี่น้องก็บ่ได้รู้หลาย ก็วันนี้ก็จะมาพูดคุยเหมือนเหมือนเดิมพี่น้อง ก็ที่ผมเห็นที่ คือตามบ้านเรานี่พี่น้องนะครับ ว่า บางทีนี่ ศาสนานะครับ จะมาเล่าเรื่องศาสนา อันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะพี่น้อง ก็คือจะจะเล่าจากที่สิ่งที่เรามองเห็นหรือว่า สิ่งที่ประสบการณ์ที่เราได้เห็นมานะครับ ว่า บางครั้งพระนะครับ พระนี่คือเป็นโตคนนะครับคือผู้บวชนะครับ ดำรงศาสนานี่แหละ สืบทอดพระศาสนานี่แหละ บางทีนี่ เหมือนกับว่า หลงพี่น้อง กำลังหลงในลาภในยศนะครับ บางองค์บางท่านนะเนาะ หลงในยะลาภในยศในเงินทองลาภสักการะที่ เพิ่นได้มาพี่น้อง คือ สิ่งที่ทำให้เพิ่นหลงนี่ครับ ปัจจัยสำคัญเลยนะ ไอ้ในมุมมองของผมนี่นะครับ ผมก็มองว่า เป็นเพราะผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้อง ผู้ที่ เป็นแม่ออกค่ำแน่เป็นผู้ที่พ่อออกค่ำอิหยังประมาณนี้ เพราะอิหยังแม่นบ่ เพราะว่านำบ้านเฮานี่ สิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็จัดแจงเบิด ถ้าบ้านใดเพิ่นอั่น เข้าใจถึงเศรษฐกิจยามนี้ก็สิสิไคแหน่อยู่ นะครับ แต่ถ้าบ้านใดที่ว่า ด้วยความรักของด้วยความรักพระด้วยความรักศาสนาหลายเกินไปนะครับ เพิ่นก็สิบอกว่าให้ใส่ซองนะครับหลายๆพี่น้อง อ่า อันอันเท่านั้น อันนี้เท่านี้ อิหยังประมาณนี้นะครับ มีค่าแรงขั้นต่ำนะครับ พระมาแต่ละที่ก็มีค่าแรงขั้นต่ำ อ่า เจ้าอาวาสต้องมีระดับนั้นนะครับ พระครูต้องมีเท่านี้เท่านั้น เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอสิละใส่ซอง เท่านั้นเท่านี้นะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ผมว่าเนี่ยมันน่าสิแล้วแต่กำลังศรัทธาพี่น้อง เพราะว่านี่แหละ สิ่งที่ให้พระเพิ่นหลงผิดนะครับ ให้เพิ่นหลงผิด ให้หลง ให้เพิ่นหลงในเงื้อลาภสักการะ ให้เพิ่นหลงในเงินในทอง ก็เพราะมาจากตรงนี้แหละพี่น้อง มาจากพวกผู้แต่งผู้ปั้นนี่แหละ พวก อ่า แต่งเรานี่พี่น้อง พวกแต่งแถลงไขต่างๆนี่นะครับ ที่จริงแล้วไอ้ผมมานั่งเว้าอยู่นี่นี่นะครับก็บ่ได้มาทำลายดอก แต่ว่าอยากให้เห็นภาพว่า สิ่งที่หมู่เจ้าได้ปรนเปรอนะครับ สิ่งหมู่เจ้าได้เฮ็ดเนี่ยนะครับ มันเฮ็ดให้คนน่ะพี่น้อง เพราะว่าพระนี่ก็เป็นคนเดะพี่น้อง มีหัวจิตหัวใจ เพิ่นก็ยังมีกิเลสอยู่เดะนะครับ บัดนี้เอาให้เพิ่นหลายหลายพี่น้อง มันก็ยามพี่น้อง มันก็ยาม เคยได้ คือจั่งงัวน้อยกินกล้า มันสิยามจั่งซั้นล่ะ ภาษาโบราณนี่ เอฟ ซี ก็เคยสิได้ยินอยู่ตั่วนะครับ ภาษาโบราณอีสานก็สิว่า ยามปานงัวน้อยกินกล้า อันนี้ก็คือกันพี่น้อง เพิ่นก็ยามปานงัวน้อยกินกล้าคือกัน เพิ่นเคยไปเจิมรถนี่ เอารถไปเจิมนี่ได้ห้าร้อย ผู้ที่บ่มีไปนี่ กลายเป็นขั้นต่ำละห้าร้อยนี่ต้องไปนี่ต้องสูงกว่าห้าร้อยหรือว่าคันบ่มีก็ต้องขั้นต่ำส่ำกันนะครับ สิไปร้อยสองร้อยจั่งซี้ มันก็บ่ได้แล้ว นี่ล่ะครับ มันเลยเฮ็ดให้รู้สึกว่ามันเสื่อมพี่น้อง มันเสื่อมไปเบิดนะครับ เพราะคนปั้นคนแต่งนี่ล่ะ ธรรมดาแล้วพระเพิ่นก็บ่ได้เอ่ยปากดอก แต่เมื่อเพิ่นเคยได้หลายแล้ว แม่นบ่ล่ะ เพิ่นสิมาได้น้อยสิได้บ่ คนเรามันก็ยามตั่ว แม่นบ่ นี่แหละ ผมก็เลยว่า มาคิดเบิ่งแล้วนี่ คนที่เฮ็ดให้ศาสนาเสื่อม หรือว่าเฮ็ดให้พระเพิ่นเสื่อมนี่ มันบ่แม่นไผดอกพี่น้อง ก็เพราะพวกปั้นพวกแต่งนี่ล่ะ เพราะความรักหลายนี่ล่ะ คันเรามาเว้าอยู่นี่เพิ่นก็สิว่าเราบ่รัก มันก็บ่แม่นพี่น้อง แต่ว่าอยากเฮ็ดจั่งใดให้มัน balance กันนะครับ ระหว่างคนหาไปทำบุญกับคนที่รับทำบุญ มันต้องเกิดความสุขซึ่งกันและกันนะครับ บ่แม่นว่าสิให้เพิ่นหลาย ให้เพิ่นหลายไปมันก็เป็นทุกข์เราแม่นบ่ล่ะ สั่วเราสิหามาได้แต่ละบาทนี่ ซุมื้อนี้พี่น้องเอ๊ยนะครับ เศรษฐกิจจั่งซี้นะครับ สิเกิดสงครามนะครับ ต่างตงต่างต่างนี่ ถามแหน่ว่า ถ้าเราเดือดร้อนมานี่นะครับไผสิช่วยเราได้เอ้า คันเราบ่ช่วยตัวเจ้าของเองแม่นบ่ล่ะ เราสิไปไหว้ไปอันนี้เนี่ยบ่ มันช่วยบ่ได้ดอกพี่น้องนะครับ มันต้องขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ถ้าตัวเราบ่เฮ็ดบ่สร้างบ่ทำบ่หยังเลยนี่ก็ ก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้อง ก็คือสิ คือกันกับขอนไม้นอนตายนั่นล่ะ มีแต่สิเน่าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ บางคนก็อาจสิบ่คิดคือผมก็บ่เป็นหยังนะครับ ผมมาเว้าตรงนี้ก็คืออยากให้เตือนสติพี่น้องว่า ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ ให้ให้ฟังเบิ่งน่ะ แม่นคือผมเว้าบ่นะครับ ว่าสิ่งที่มันเฮ็ดให้เสื่อมเฮ็ดให้คนสัตขาดศรัทธานะครับ ในพุทธศาสนานะครับ หรือว่าเกิดให้พระเพิ่นหลงนะครับ อันหลงในลาภสักการะต่างๆจั่งซี้นะครับ ก็มาจากจั่งซี้แหละพี่น้อง มาจากการปั้นการแต่งนี่ล่ะนะครับ มันก็เลยกลายเป็นประเพณีแล้วก็เป็นความเชื่อที่มันผิดๆนะครับ ไผมาก็ต้องเฮ็ดในสิ่งที่ผิดๆจนบางครั้งไอ้ความผิดน่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ทีนี้ว่านี่เราสิไปเฮ็ดให้มันเป็นปกติ มันก็สิกลายเป็นความผิดเดะพี่น้องบัดนี้แม่นบ่ล่ะ คันเราสิไปเฮ็ดในเรื่องที่ถูกต้อง มันกลายเป็นสิ่งที่ผิดปกติไปแล้ว เราก็สิกลายเป็นผิดไปเดะ กลายเป็นเราบ่รักบ่ศรัทธาหรือว่าในมุมมองของเพิ่นก็สิมองเราไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ มันก็ต้องเป็นตามที่ผมว่าล่ะพี่น้อง คือเราน่ะเฮ็ดตามกำลังศรัทธาเรา มีสิบก็ใส่สิบ มีซาวก็ใส่ซาวนะครับ อย่าไปหาบืนใส่นะครับ อย่าไปหากู้หนี้ยืมสินมาใส่นะครับ ใส่ไปแล้วมันก็บ่ได้เกิดประโยชน์อิหยังมากมายพี่น้อง ใส่ห้าบาทก็สุขใจ ใส่ห้าพันก็สุขใจส่ำกันพี่น้อง เราสิเลือกความสุขแบบใดแค่นั้นล่ะนะครับ บางคนมีอยู่ห้าบาทไปใส่ห้าพันมันกลายเป็นทุกข์แม่นบ่ล่ะ เออ นี่ล่ะ แล้วก็อย่าไปบังคับเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมีเท่าใดก็ใส่แค่นั้นนะครับ มีกำลังศรัทธาเท่าใดก็ใส่ไปแค่นั้นนะครับ อย่าไปหาบังคับกันพี่น้อง เฮ็ดไปแล้วมันก็บ่แม่นว่าสิได้ขึ้นสวรรค์มื้ออื่นดอก จักยามใดพี่น้อง อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่มองบ่เห็นนะครับ มันเป็นสิ่งที่มองบ่เห็น แต่ก็เฮ็ดตามกับความเชื่อกันซื่อๆนะครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้แหละครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะ ช่องน้อยๆจังซี่แหละนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ